สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าเพราะอะไรญี่ปุ่นถึงดูเหมือนจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐ พวกเราคิดกันเองมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และยังมีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกในยุคปัจจุบัน แต่ในหลายๆ ครั้งก็ดูเหมือนกับว่าญี่ปุ่นจะเกรงใจสหรัฐมาก และหากพวกเราไม่ได้คิดกันไปเอง และญี่ปุ่นนั้นเกรงใจสหรัฐจริงๆ มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่ามันมีเหตุผลอะไรทางประวัติศาสตร์ กฎหมาย และข้อตกลงระหว่างประเทศที่ทำให้มันต้องเป็นไปแบบนั้น และหลังจากที่ได้ฟังวิดีโอนี้จบ ท่านผู้ชมก็จะได้ทราบถึงปมที่แท้จริงของญี่ปุ่น ในฐานะของผู้ที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง และอาจจะรู้สึกชื่นใจขึ้นหน่อยว่า อย่างน้อยประเทศไทยของเราก็ไม่ต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันก่อนครับ ใช่ครับ มันย้อนกลับไปนานขนาดนั้น และหลาย ๆ อย่างในโลกที่ผมได้เล่าในหลาย ๆ วิดีโอของผม มันก็เริ่มต้นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองครับ ในช่วงสงคราม ญี่ปุ่น และสหรัฐเป็นคนละฝั่งกัน การสู้รบระหว่างทั้งสองประเทศ นั้นมีความรุนแรงและยืดเยื้อจนกระทั่งสหรัฐตัดสินใจทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิในเดือนสิงหาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า ส่งผลให้ญี่ปุ่นต้องยอมแพ้สงครามในที่สุด หลังจากที่สงครามจบสหรัฐและพันธมิตรได้เข้ายึดครองญี่ปุ่นโดยมีนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของฝ่ายพันธมิตร การยึดครองนี้ดำเนินไประหว่างปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าห้าสอง ในช่วงเวลานี้เองที่สหรัฐได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการกำหนดโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของญี่ปุ่นใหม่ทั้งหมด โดยมีเป้าหมายหลักก็คือการเปลี่ยนญี่ปุ่นให้กลายเป็นประเทศที่สนับสนุนสันติภาพ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นหลังจากสงครามก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นฉบับปัจจุบันประกาศใช้ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด โดยถูกร่างขึ้นภายใต้การดูแลของกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐ ถึงแม้ว่าจะมีการอ้างว่ารัฐธรรมนูญนี้ถูกเขียนโดยชาวญี่ปุ่นเอง แต่ความจริงแล้วร่างแรกถูกเขียนโดยทีมนักกฎหมายของนายพลแม็กอาเธอร์ โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่sensitive มาก และยังเป็นปมของญี่ปุ่นด้วยว่ารัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นถูกร่างภายใต้อิทธิพลของชาวต่างชาติ แต่จุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ที่มาตรา เก้า ครับ ซึ่งมีใจความสำคัญว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นขอละทิ้งการทำสงครามในฐานะสิทธิอธิปไตยของชาติตลอดไป รวมทั้งการใช้หรือข่มขู่ว่าจะใช้กำลังเพื่อเป็นวิธีระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในวรรคก่อน ญี่ปุ่นจะไม่มีการดำรงไว้ซึ่งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ตลอดจนศักยภาพทางการทหารอื่นๆ และญี่ปุ่นจะไม่ยอมรับสิทธิในการทำสงครามของตัวเอง ฟังแล้วลองคิดตามนะครับ มาตรานี้ส่งผลให้ญี่ปุ่นไม่สามารถมีกองทัพเหมือนกับประเทศอื่นทั่วไปได้ และต้องสละสิทธิในการทำสงคราม ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่ไม่มีประเทศใดในโลกที่มีเหมือนญี่ปุ่น นี่จึงเป็นอีกปมหนึ่งของญี่ปุ่น และผลที่ตามมาก็คือ ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาสหรัฐในด้านของการป้องกันประเทศ เพราะไม่สามารถสร้างกองทัพขนาดใหญ่เพื่อป้องกันตัวเองได้ นอกจากรัฐธรรมนูญแล้วอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐ ก็คือสนธิสัญญาความมั่นคงระหว่างทั้งสองประเทศครับ สนธิสัญญานี้ลงนามครั้งแรกในวันที่ แปด กันยายน หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง พร้อมกับสนธิสัญญาสันติภาพซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ยุติสถานะสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับพันธมิตร และมีการปรับปรุงและลงนามใหม่ในวันที่ สิบเก้า มกราคม หนึ่งเก้าหกศูนย์ ภายใต้ชื่อสนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือและความมั่นคงร่วมกันระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา สาระสำคัญของสนธิสัญญามีดังนี้ หนึ่ง อนุญาตให้สหรัฐตั้งฐานทัพในญี่ปุ่น ซึ่งในปัจจุบันมีฐานอเมริกันประจำการอยู่ในญี่ปุ่นประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นาย และมีฐานทัพสำคัญหลายแห่งเช่นในคานากาวะและในโอกินาวะ และ สอง กำหนดให้สหรัฐช่วยปกป้องญี่ปุ่นในกรณีที่ถูกโจมตี โดยสหรัฐให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องญี่ปุ่นด้วย Nuclear Umbrella หรือล่มนิวเคลียร์ และญี่ปุ่นไม่ต้องพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเอง แต่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของสหรัฐ และ สาม ให้สิทธิพิเศษบางประการแก่ฐานอเมริกันในญี่ปุ่น ซึ่งฐานอเมริกันได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายบางประการ แต่ก็นำไปสู่ข้อถกเถียงเรื่องการก่ออาชญากรรมของฐานอเมริกันในญี่ปุ่น โดยเฉพาะในโอกินาวา แต่อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญานี้ทำให้ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาสหรัฐในด้านของความมั่นคงเป็นอย่างมาก แต่ก็แลกกับการที่ญี่ปุ่นไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการสร้างกองทัพขนาดใหญ่ด้วยข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญและสนธิสัญญาทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถพัฒนากองทัพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และต้องพึ่งพาการปกป้องจากสหรัฐ ซึ่งส่งผลให้สหรัฐมีอิทธิพลอย่างมากในนโยบายด้านความมั่นคงของญี่ปุ่น ความไม่สมดุลนี้เห็นได้ชัดในหลายด้าน ในด้านของกำลังทหาร ญี่ปุ่นมีกองกำลังป้องกันตนเอง แทนกองทัพปกติญี่ปุ่นมีข้อจำกัดในการส่งกำลังทหารไปต่างประเทศ และญี่ปุ่นไม่มีอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเช่น ขีปนาวุธพิสัยไกล หรืออาวุธนิวเคลียร์ ในด้านของการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ ญี่ปุ่นต้องปรึกษาสหรัฐในการตัดสินใจด้านความมั่นคงที่สำคัญ จึงทำให้นโยบายต่างประเทศของญี่ปุ่นมักจะสอดคล้องกับสหรัฐ ความรู้สึกของชาวญี่ปุ่นต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้า มีความซับซ้อนและหลากหลาย ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือไม่ ซึ่งมีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนมาตรา เก้า ซึ่งมองว่ามาตรา เก้า เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและการไม่ใช้ความรุนแรง และเชื่อว่ามาตรานี้ช่วยป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นกลับไปสู่ลัทธิฐานนิยมอีกครั้ง ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ตรงจากสงครามโลกครั้งที่สอง และกลุ่มที่ต้องการจะแก้ไขซึ่งมองว่ามาตรา เก้า จำกัดความสามารถของญี่ปุ่นในการป้องกันตนเอง และเชื่อว่าญี่ปุ่นควรมีบทบาทมากขึ้นในการรักษาความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยมักจะเป็นนักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยม และคนรุ่นใหม่บางส่วน โดยทั้งสองกลุ่มนี้แบ่งกันเป็นครึ่งๆ และคนรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนการแก้ไขมากกว่าคนรุ่นเก่า และก็มีความพยายามจากรัฐบาลหลายชุดที่จะแก้ไขมาตรา เก้า โดยเฉพาะในสมัยของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะในปี สอง พันสิบเจ็ด ที่จะเพิ่มข้อความที่รับรองสถานะของกองกำลังป้องกันตนเอง แต่ยังไงก็ตามก็ยังไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุน สองในสาม ในรัฐสภาได้ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก และนี่ก็เป็นอีกปมหนึ่ง มาตรา เก้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญได้กำหนดกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้อย่างเข้มงวด ทำให้การแก้ไขเป็นไปได้ยากมาก ซึ่งทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ยังไม่เคยมีการแก้ไขเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งเงื่อนไขที่ยากที่สุดก็คือจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาอย่างน้อย สองในสาม ของทั้งสองสภา ซึ่งหมายถึงทั้งสสและสวจะต้องโหวตสนับสนุน สองในสามจนอาจจะกล่าวได้ว่ารัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่แก้ไขได้ยากที่สุดในโลก เราจะเห็นได้ว่าการที่ญี่ปุ่นต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐนั้นมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทางรัฐธรรมนูญที่ถูกร่างขึ้นและสนธิสัญญาความมั่นคงที่ทำกับสหรัฐ ประกอบกับความยากในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีก็ตาม อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการพึ่งพาฝ่ายเดียวแต่ก็ยังมีความซับซ้อนและผลประโยชน์ร่วมกันหลายด้าน หนึ่ง ด้านความมั่นคง ซึ่งญี่ปุ่นได้รับการคุ้มครองจากสหรัฐ และสหรัฐก็ได้ฐานทัพที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สอง ด้านเศรษฐกิจ ทั้งสองประเทศเป็นคู่ค้าที่สำคัญของกันและกัน มีการลงทุนระหว่างกันจำนวนมาก สาม ด้านเทคโนโลยี มีความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง และมีการแลกเปลี่ยนความรู้และนวัตกรรม สี่ ด้านการทูต มีความร่วมมือกันในเวทีระหว่างประเทศ และสนับสนุนนโยบายระหว่างประเทศของกันและกัน แต่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์กำลังเปลี่ยนแปลง ญี่ปุ่นกำลังพยายามปรับบทบาทของตัวเองในเวทีโลก และก็มีการถกเถียงถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากขึ้นทุกวัน ในขณะเดียวกันสถานการณ์ใหม่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของอิทธิพลของจีน เช่นการที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นได้เสนอให้จัดตั้งเนโตแห่งเอเชีย ด้วยความกังวลที่ว่าสหรัฐจะไม่สามารถให้ความคุ้มครองทางการทหารกับญี่ปุ่นได้ในระยะยาว และญี่ปุ่นในฐานะของประเทศที่ไม่มีกำลังทหารของตัวเอง มีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสงครามในภูมิภาคและต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ และหวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจในภาพรวมของความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐมากขึ้น และได้เข้าใจในปมที่แท้จริงของญี่ปุ่น ในฐานะของผู้ที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็ต้องขอชื่นชมญี่ปุ่นด้วยนะครับว่าด้วยข้อจำกัดเหล่านี้ ญี่ปุ่นยังสามารถขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ยังเคยท้าทายบัลลังก์ของอเมริกาด้วย และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ